แต่ละเทื่อจี่ได้ส่ำนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ดังไฟ เฮาก็ดังไฟไป ดังไป
<laughs> บอกเขาสิว่าหน้าบ้านมีงานพอดี
หน้าบ้านก็มีงานพอดี เฮาก็เลยได้ขาย เฮ็ดบ่ทันเลยเนี่ยนะ จี่บ่ทันนะ เขาเจ้าสั่งมา เขาเจ้าสั่งมา 170 บาท 17 ก้อนเด้อ ก้อนละ 10 บาท เฮาก็ทำขาย มีลูกค้ามานั่ง มายืนเฝ้าหน้าร้านเด้อ เด็กน้อย เขาเจ้าสั่งสองก้อน เฮาก็จี่ๆ ไป เขาก็ยืนถ่า จี่แต่ละเทื่อก็เป็น 10 นาทีพู้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาจี่ดีๆ นั่นนะ ข้างหน้าข้างหลังเฮาก็จี่ให้มันสุกทั่วถึงกัน ให้หอมๆ ให้มันนุ่มมันอิหยังนั่นนะ
บอกเลยว่าอร่อยมาก
อร่อยมากเลยเด้อ
ขายดีจนตัวไม่ได้นั่ง ไม่ได้กินข้าวเลย
ขายดีจนไม่ได้นั่งเลยเด้อ บ่ได้เข้าห้องน้ำ บ่ได้กินน้ำ
คนขายนี่ข้าวก็ไม่ได้กิน <laughs> วันนี้ก็จบที่ 6 โมงแลงเนาะ
ใช่
ตั้งแต่บ่าย 3
แม่น ขายดีดี